กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพังงาจัดประชุมคณะกรรมการการติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายชัยวัฒน์สิรินุพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานประชุมคณะกรรมการติดตามและสนับสนุนการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพังงา เพื่อรับทราบการบริหารงาน การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และกำหนดแผนการติดตามการดำเนินงานของโครงการที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพังงา สำหรับการประชุมครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของจังหวัด ซึ่งมาจากผู้แทนภาคราชการ ภาคเอกชน และผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อรับทราบการบริหารงานการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และการตรวจติดตามการดำเนินโครงการของกลุ่มสมาชิกที่ยื่นเรื่องขอกู้เงินจากกองทุน เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงต่อยอดผลิตภัณฑ์ หรือกิจการของกลุ่ม โดยจังหวัดพังงามีกลุ่มสมาชิกกองทุนซึ่งประกอบด้วย กลุ่มสตรีในหมู่บ้านและชุมชนทั้งแปดอำเภอ ยื่นเรื่องขอกู้เงินจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ โครงการ ทั้งนี้คณะกรรมการจึงได้กำหนดแผนการติดตามการดำเนินงานโครงการที่ได้รับงบประมาณจากกองทุน เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรค รวมถึงเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้เป็นไปตามนโยบายและยุทธศาสตร์ที่คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติกำหนด โดยจะแบ่งกลุ่มลงพื้นที่ตรวจติดตามให้ครอบคลุมทั้ง แปด อำเภอต่อไป
เงินมันมาอยู่ที่คลังเจ็ดสิบล้านใช่ไหมคะเอ่อทางทางทางคณะกรรมการทั้ง